จาก bosmall นะครับ วันนี้เรามารีวิวเครื่องบรรจุของเหลว แนวตั้งกึ่งออโต้นะครับ แต่ตัวนี้ใช้ระบบลมด้วยนะครับผมก็คือแทนตัวเดิมที่ใช้มือในการโยกนะครับผม ตัวนี้จะสะดวกสบายขึ้นมาคือใช้ระบบลมในการ กรอกบรรจุนะครับผมในการเติมครีมหรือว่าจะเป็นน้ำจิ้ม หรือว่าจะเป็น เครื่องสำอางนะครับผมนะครับ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ คุณแค่ต่อสายลมนะครับผมเข้าที่นะครับผมครับ เราก็ต่อสายลมนะครับผมจากปั๊มลมเข้าตรงในส่วนนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการดึงตรงนี้ออกมานะครับผมนะครับ ลมจะเข้าเครื่องนะครับผม ตัวนี้คือวาล์วเปิดปิดลมนะครับ จะมีเสียงครับ เวลาถ้าลมเข้าแล้ว เราดึงออกจะมีเสียงลมนะครับนะฮะแล้วก็ทีนี้หลังเครื่องจะมีตัวปรับนะครับผมนะครับ ปรับแรงลมเข้าดึงช้าดึงเร็วนะครับผมสามารถหมุนปรับกันได้ตามความต้องการนะครับผมครับ เราจะลองกดดูนะครับผมนะครับ สามารถปรับนะฮะอ่านี่คือการบรรจุแบบช้านะครับ ถ้าเราอยากได้เร็วแล้วก็หมุนปรับข้างหลังนะครับผมอ่าครับผมมาดูในกรวยบ้างครับ เวลาเรากดนะครับ มันจะดูดเข้าไปอัตโนมัตินะครับผมแทนแทนมือโยกลงนะครับผมตัว standard ของเราก็คือจะเป็นมือกดนะครับ จะใช้มือคนในการดูดนะครับผม ตัวนี้ใช้มือกดแทนนะครับนะครับเมื่อเรากดนะครับเราต้องการบรรจุมากบรรจุน้อยเหมือนตัวมือโยก manual เหมือนกันเปียบเลยนะครับ แค่เปลี่ยนมาเป็นระบบเหยียบใช้ pneumatic แทนนะครับผม อ่า โอเคครับ